การที่คุณจะพูดหน้ากล้องได้มั่นใจนะคะ แล้วรวยด้วยเนี่ย คุณจะต้องเลิกคิดว่าคุณจะมาพูดอะไรที่มันแบบว่าเป็นทางการ ห้ามอิสระในการพูดอะต้องพูดแบบเป็น pattern จะต้องทางการ จะต้องดู professional เลิกคิดแบบนั้นไปเลย เพราะอะไร แล้วเวลาที่คุณคิดแบบนั้นคุณจะไม่กล้าพูด คุณจะกลัวแบบว่า เฮ้ย เดี๋ยวหลุดสคริปต์ เฮ้ย เดี๋ยวพูดผิด คุณฟังให้ดีนะ คุณต้องสามารถตัดสินใจได้ว่า เวลาที่คุณฟังคนที่อยู่หน้ากล้อง คุณไม่ได้อยากฟังคนที่เป็นทางการ คุณไม่ได้อยากฟังคนอ่านข่าว ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่คุณคิดว่าเดี๋ยวมันไม่ perfect เดี๋ยวมันไม่ทางการ เดี๋ยวมันไม่เป๊ะ มันเลยไม่จำเป็นไงคุณเข้าใจไหม เพราะคนไม่ได้อยากฟังแบบนั้น คนอยากฟังคุณพูดแบบคนคุยกัน มันเหมือนเพื่อนคุยกัน มันเหมือนคนกันเอง มันเหมือนครูกำลังมาเมาส์มอยให้ฟังว่าเนี่ย เออฉันประสบความสำเร็จมาฉันทำยังไง แกฉันจะเล่าให้ฟัง มันเป็นแบบนั้น ดังนั้นไอ้ที่คุณกลัวเนี่ย ดังนั้นคุณเลิกคิดได้แล้วว่าคุณจะออกมาพูดอะไรที่มันแบบต้องเป๊ะ ต้องทางการ ต้อง perfect เลิกคิดแบบนั้นไปเลย